เรามา1-1ฟอร์เรนกันดีกว่า วันนี้1-1ฟอร์เรนนะ ใครชนะลุงได้เอาไปเลย50วอ เข้าให้ทันนะเข้าให้ทันเข้าให้ทัน ไม่มีเส้นไม่มีสาย เข้าได้เอาไปเลย50วอถ้าชนะกูอะแต่ก็ยากหน่อยแหละ จะมาตบเฉยๆก็ได้นะ ตบแล้วก็แบบเอาไปแอคไปจัดคงตัดคลิปอะไรก็ได้นะ ไม่เอาตรงเอาตังก็ได้นะเขาก็อยากโดนกูตบฟอร์เรนอยู่แหละมาดูเชิงอยู่แอดเทียเขามาดูเชิงอยู่ เดี๋ยววันไหนผมเก่งนะ ผมจะไปเอาคืน ผมต่อให้สองรอบนั้นนะผมต่อให้จริงวันไหนผมเก่งขึ้นมา ผมจะไปเอาคืน ถึงผมไม่เก่งผมก็จะไปเอาคืน จริง งี้ผมเข้า10เกมก็เสีย500แล้วอะสิ ไม่ให้ซ้ำให้เฉพาะคน ไม่ซ้ำดิซ้ำแล้วคนอื่นเขาจะได้ไหมเราก็อยากแจกจ่ายให้มันทั่วถึงกี่ตัว5ตัวไม่มีเหลี่ยมนะวันนี้ไม่มีเหลี่ยมนะวันนี้ไม่มีเหลี่ยมนะ วันนี้แบบ1-1กันแบบจริงจังเลยนะวันนี้ นี่ที่รังแกเด็กแบบนี้ อยากโดนถล่มอะครับ ผมอยากโดนถล่มอะแบบผมไม่อยากเข้าแหละพี่ร้องเข้ามาเหอะกูขอร้องกูอยากแจกตังค์ว่ะ กูอยากแจกตังค์จริงหรือจะไม่เอาก็ได้นะเข้ามาตบกูเฉยๆก็ได้นะอยากลองฟอร์เรนนี่ที่ชนะบ่อยเกินเดี๋ยวเขาบอกจัดฉาก
Prepare to engage.
วันหลังก็จัดฉากกันบ้างดีแบ บผมตบ
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
ผม 3 ร้อนต บฟอร์เรนนี้อะไรแบบนี้คนดูเขาจะได้แบบเฮ้ยโหตื่นเต้นกันบ้างดูแต่อะไรซ้ำๆจะมาเอาจริงอะไรจริง รู้ว่าสู้ไม่ได้ก็เอากูอยู่นั่นแหละยัดแม่ วันไหนกูเก่งขึ้นมานะกูจะตบให้ร้องเลย เกมแรกผ่านไปยังไม่เสียตังค์เลยอะโห อยากเสียตังค์วะใครมีใครตึงๆไหมมึงกดไลค์กดแชร์แล้วไปตามมันมาดิคันที่ตึงๆอ่ะ10เกมจะเสียเท่าไหร่เดี๋ยววันเนี้ยดูดิเกมแรกก็ไม่เสีย อยากเสียวะอยากเสียตังค์อ่ะเข้ามาตบหน่อยดิ เข้ามาตบหน่อย กติกาไม่มีเหลี่ยมวันนี้ใครได้5ตัว เอาไปเลย50วอโชว์20คิวหน่อยดิ ไม่ต้องไปพูดเยอะ เข้ามาก็น่าจะรู้กติกาดีเข้ามากดเริ่มเลยสแตนของนี่ไอ้เหี้ยกูเสียตังค์อีกแล้วอยากเสียอยู่พอดีเลยแต่ขอเสียแบบยากๆในวันเนี้ย แม่งนี่เนี่ยแม่งเป็นคนที่แบบยังไงถ้าแม่งจะเข้าห้องใครนะไอ้เหี้ยยังไงแม่งก็เข้าทันกูบอกเลยนิ้วปีศาจนิดนี้จริงอม500,000นะนิดนี้จริง มาแล้วพี่นิดนี้ผมว่านี่แหละของจริง <laughs> ของจริงแต่ก็รู้ไอ้เหี้ยแต่ก็รู้กูไปฝึกมาแล้วกูไปวอร์มมาแล้วกูทาแป้งแล้วด้วยมึงเห็นป่ะไม่ได้โฆษณานะกูทาแป้งก่อนตัวจริงแล้ววันนี้นี่ก็นี่เถอะไม่ไหวกูหลอกจริงอยากโดนตบจังเลยฝั่งนู้นจะสักเท่าไหร่วะ เลี่ยมนะเลี่ยมนะ
Luck be with me.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหี้ยแม่งรีบเหรอวะ ของจริงแต่กันรู้ไอ้เหี้ยแต่กันรู้กูไปฝึกมาแล้ววันจริงแล้ววันนี้นี่กันนี่เถอะไม่ไหวกูหลอกจริง เหี้ยแม่งรีบเหรอวะ ว่าของผิดเมื่อกี้กูลืมเอารองเท้ากูเลยหนีไม่ทันไอ้เหี้ยโอ้โห กูโดนไอ้ป้อมอีกแล้ว
With whom do I have a date with lower folks?
เนี่ย
Here we go.
โอ้เขาได้เลือดด้วยเชี่ย โอ้โหอะไรวะ เลี่ยมนะไม่ได้เลี่ยมนะ นี่กูต่อให้ก่อนกูต่อให้ก่อนเดี๋ยวกูเอาจริงละ
Watch me. Ah. Ah.
เอามาละ กูไม่เอาแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยเหี้ยกลับไม่ไหว เอาจริงก่อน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  ออกลูกงองแง อะไรกูยังไม่ได้งองแงนะกูยังไม่ได้งองแงนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งพิมพ์
Relationships are such a bother.
เยอะ
Luck be with me. Step first, thrust later. Wow.
เฮ้ยโอ้โหเชี่ย flicker แล้วยังไม่พ้นอีกเหรอวะ แม่งเฮีย3-0แล้ว
Begin.
เกินไปเปล่า เฮีย หัวร้อนเลยเจอแบบเนี้ยหัวร้อนเลย
Shimizu Bavahor.
ชิบหายกูไม่ได้ขยับเลยเชี่ย ดูดิ เชี่ยกูมือสั่นว่ะกูมือสั่นว่ะ เฮ้ย มึงก็ให้เวลากูก็กูยังไม่ได้หายใจเลยเฮีย
相変わらずの甘じゃ。
No.
แม่งดูดิ รีบไปไหนวะ โอ้โหกูยังไม่ได้โชว์ฝีมือเลยเชี่ย แม่ง
Shinizu.
เดินมาก็ตายแล้วไอ้เชี่ยดูดิอะไรวะกูยังไม่เอาจริงไอ้เชี่ยกูยังไม่เอาจริงแต่กูเอาจริงแล้วกูต่อให้4ตัว
Let the dance begin.
ต่อให้ 4ตัวนะเดี๋ยวกูเอาจริงแล้ว
Watch me.
ทำไมมันเจ็บจังวะทำไมมันเจ็บจังวะ
Any ladies here that need saving?
3 นาที 4ตัว 3 นาที 4ตัวไอ้เหี้ย ไอ้เชี่ยแม่งเกินไปไม่เลี่ยมกูไม่เลี่ยมอยู่แล้วกูไหวกูไหว ไหวพวกมึงอย่าพึ่งพิมพ์มึงอย่าพึ่งพิมพ์กันดิกูไหว ไอ้เชี่ยมึงดูเดี๋ยวมึงรอดูเลยเดี๋ยวมึงรอดูกูไหว ดูเลยเดี๋ยวมึงรอดูกูไหว อะไรวะทำไมมันแรงจังวะ ไอ้เชี่ยกูยังไม่ได้ตีสักทีเลยตีกู2 ทีตายเลย ไม่เลี่ยมกูไม่เลี่ยมไอ้เชี่ยกูก็ยอมแพ้ให้แต่กูยอมไม่ได้
Shinizu Bavawar.
เชี่ยยังไม่ถึงเวลายอมแพ้เลยสัตว์เห็นไหม ไอ้เหี้ยยังไม่ถึง6 นาทีเลยสัตว์ ยัดแม่
Be with me.
เกินไปนะเว้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยดูดิไม่ได้ขยับเลยกูยอมไอ้เหี้ยมันยอมไม่ได้มึงเห็นหรือเปล่า มึงเห็นไหมเนี่ยมันกดยอมไม่ได้กูจะยอมไง ยังไม่ถึงเวลายอมเลยเหี้ย แม่ง6 ตัวเลยสัส โอ้โหเชี่ยแม่งเกินไปนะ
ยังไม่ยอมแพ้ว่ะ
แม่งไม่ให้กูได้ลืมตาอ้าปากเลยมาถึงไส้กูอย่างเดียวเลยเฮีย เฮ้ยกูไม่ไหววะ ดูดิดูดิ ดูดิไอ้ เหี้ยดูดิไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ เกินไปนะ เชี่ย กูยอมแล้วเชี่ยกูไม่ไหววะ แตกหนึ่งแตกหนึ่งที่แตก7แล้วเนี่ย แป้งไม่ดีว่ะไอ้เหี้ยแป้งไม่ดีนะเดี๋ยวเปลี่ยนแป้งก่อนเป็นแป้งโรตีเดี๋ยวเปลี่ยนแป้งก่อนเหี้ยต้องใช้แป้งโรตีว่ะแป้งนี้ไม่ดีว่ะเหี้ยไม่ลื่นเลยเหี้ยกูไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะดูดิยืนนิ่งเลยอ่ะยอมเธอเดี๋ยวเละไปมากกว่านี้ <laughs> 07ไอ้เหี้ยแหมไม่เอาจริงผมรู้ใช่ไหม ก็แบบเมื่อกี้อะพี่ไม่เสียตังค์ใช่ไหมพี่ก็แบบอยากตาต่อไปอยากเสียตังค์อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็แค่ยอมยืนให้น้องเขาแทงแทงแทงอะพี่อยากแจกตังค์อะไรแบบเนี้ย เออพี่ก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอกพี่มาแจกตังค์วันเนี้ยพี่เลยไม่เอาจริง ถ้าเมื่อกี้ พี่แจกเกมแรกไปแล้วเกมสองพี่จะเอาจริงแต่เผอิญว่าพี่เอาจริงเกมแรกไงพี่ก็เลยแจกเกมสองแบบสลับกันอะไรอย่างเงี้ยเกมต่อไประวังให้ดีนะพี่เอาจริงนะ เกมต่อไประวังให้ดีพี่เอาจริงพี่เอาจริง กูเจ็บมือเฉย เฮ้ยคนนี้เล่นไปแล้วคนนี้เล่นไปแล้วได้รอบเดียวครับ จะเล่นทำไมจริงแล้วกูถามหน่อยดิ ถามจริง นี่เนี่ยถามจริง หัวกำลังร้อนๆเลยจะตบกูจังเลยเช้ามาก็ตบเย็นมาก็ตบไงถึงจะพอใจอะฮะ มันเป็นยังไงวะ ให้น้องๆหนูๆเขาเข้ากันบ้างคนอื่นเน่ะเขามือไม่ไหวอะ เฮ้ย ทำคนหัวร้อนผมถนัด ไม่ไหวแล้วจริงหัวร้อนไอ้เหี้ยจริง ไม่โกงไม่แก้ไม่เล่นด้วยแล้วกูงอนไอ้เหี้ยเล่นกู 7-0เลยไม่ให้กูองกูแอคสัก 2-1 3-1เลยเมื่อกี้เกินไป แม่งไม่ให้กูลงกูลำเลย มาถึงใส่กูในป้อมเลย
กรเคเอสเซน 100 สตาร์
ไม่เล่นด้วยแล้ว
ปลอบใจ
ไปเล่นคนเดียวเลย เก่งเกินต้องไปเล่นคนเดียว ไม่เล่นด้วยครับฟังอยู่หรือเปล่าดูดิดู